ยังไงดีครับดูเหมือน Set50 นะครับมาเริ่มกันที่ underlying ล่าสุดนี้จริงๆ วันนี้ขึ้นไปทดสอบแนวต้านโซนด้านบน 1,043 จุด ชนแล้วก็ไม่ผ่านนะครับคุณจรเวทภาพตรงนี้เราส่งผ่านมายังสินทรัพย์ตัวอื่นยังไงดีครับ
ครับก่อนอื่นนะฮะเมื่อวานก่อนนะฮะปิดสิ้นวันนะฮะตัว Set50 underlying นะครับปิดที่ 1,035 ฮะก็ยังไม่สามารถที่จะเบรกผ่าน 1,040 นะฮะซึ่งเป็นจุดที่ระวังกลยุทธ์ไว้ว่านักลงทุนที่เทรดแบบ trend trade ที่เราแนะนำให้ hold ฝั่ง short position นะฮะแล้วตราบใดที่ยังไม่สามารถยืนเหนือ 1,040 ก็ยังแนะนำให้โฮฝั่ง short กันอยู่นะครับสำหรับนักลงทุนที่เทรดแบบ trend trade Set50 นะครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ยมาดูในส่วนของกรอบการเทรดภายในวันนะฮะกลับมาดูที่ซีรีส์ยูครับนะครับ ซีรีส์ยูเนี่ยวันนี้นะต้องบอกว่า ตัวดัชนีเนี่ยไปทำ high บริเวณ 1,036 นะแล้วก็ลงมา
ครับ
low นะใกล้ๆจุดนี้เลย 1,033 นะล่าสุดก็บนกระดานก็ตามนี้เลยฮะ 1,033 1,034 นะทีนี้เนี่ยพอมาดูในกรอบนะภายในวันเนี่ยแนวรับนะฮะ 1,030 1,025 โซนแนวรับครับโซนแนวต้าน
ครับผม
1,040 ไปจนถึง 1,045 นะต้องบอกว่าณจุดนี้นะฮะถ้ามองในภาพระยะสั้นการเทรดภายในวันนะ ต้องรอนะครับสำหรับนักทุนที่อยากเทรดฝั่ง long position รอไปจนถึง 1,030 หรือ 1,025 จุดนั้นน่าจะเป็นจุดในการเข้าฝั่ง long นะน่าจะได้เปรียบพอสมควรนะแต่จุดนี้อาจจะต้องชะลอก่อนนะครับในขณะที่จุดนะถ้านักทุนอยากเข้า
อืม ครับผม ครับ
short ในระหว่างวันนี้นะฮะ 1,040 1,045 เป็นจุดที่น่าสนใจครับ
ครับผมเพราะว่าเลขตอนนี้เราก็ต้องยอมรับว่าเราอยู่กันตรงกลางพอดีอาจจะรอจังหวะเห็นภาพที่ขึ้นไปทดสอบแนวต้านก่อนนะครับ
ถูกต้องครับ
ครับผมคุณจเวทครับมาดูอีกหนึ่งสินทรัพย์ครับเรามาดูกันกับทองคำล่าสุดแหมดู 1,300 ก็เหมือนจะหลุดแต่ว่ายังยืนได้ปริ่มๆนะครับณจังหวะตรงนี้ประเมินภาพยังไงดีครับ
ครับสำหรับทองคำนะต้องบอกว่าคลอเคลียร์นะจุดบริเวณวนเวียนอยู่ 1,300 1,300 ต้นๆ 1,290 เนี่ย ค่อนข้างที่จะนานเหมือนกันนะเป็นสัปดาห์เลยแล้วก็เมื่อคืนนี้ปิดที่
ครับผม
1,297 เหรียญโดยภาพรวมเนี่ยราคาทองคำปรับตัวลดลงเล็กน้อยครับเพราะเนื่องจากดาวโจนส์เนี่ยก็บวกมาเปอร์เซ็นต์กว่านะจากตัวเลขในเรื่องของภาคอสังหาริมทรัพย์ออกมาค่อนข้างดีบวกกับสถานการณ์ใน UK เนี่ยเริ่มคลี่คลายอันนี้คือสิ่งที่กระทบต่อราคาทองคำณช่วงสั้นๆมาตอนนี้นะฮะแต่ประเด็นหลักของทองคำเองนะต้องบอกว่าการย่อตัวของเขาเนี่ยก็ยังไม่ หลุดนะครับบริเวณ 1,285 เหรียญนะ
ครับผม
ซึ่งเป็นจุดค่านะฮะนักทุนที่เทรดแบบ trend trade เรายังแนะนำให้โฮฝั่ง long position โดยนะจุด
อืม
stop loss ถ้าไม่หลุด 1285 ยังแนะนำโฮต่อไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
ครับผม
ในขณะที่การเทรดภายในวันแนวรับนะฮะ 1290 รับแรกครับรับที่2 1280 นะก็ ยัง bias ฝั่ง long position นะรอให้มีอาการแตะมาในกรอบล่างซึ่งวันนี้นะฮะปัจจัยที่น่าจะส่งผลก็ทำให้ราคาทองคำมาแตะบริเวณกรอบล่างและเป็นจังหวะในการเข้าซื้อของเราได้นะประมาณทุ่มครึ่งครับตัวเลข
ครับ ครับ
building permit กับตัวเลข CPI ของสหรัฐอเมริกานะคาดว่าน่าจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลดลงได้นะนั่นหมายความว่านักลงทุนท่านใดจะหาจังหวะในการเข้า
ครับผม อืมครับ
long position นะครับก็อาจจะต้องรอช่วง night session นะรอจังหวะในการย่อแล้วไม่หลุดแนวรับ 1290 1280 จุดนั้นเป็นจุดเข้าซื้อครับ
ครับผม ครับผมแต่ก็คุม stop loss ไว้โซนบริเวณ 1,280 เช่นเดียวกันนะครับ
ถูกต้องครับ
ครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวมาสรุปกลยุทธ์กันนะครับให้คุณผู้ชมดูกราฟครับ Set50 U14 ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะครับล่าสุด 1,033 จุดคุณจรเวทให้ใช้กรอบนะครับแต่ว่ากราฟอาจจะเล็กกันไปสักเล็กน้อยนะครับเป็นกรอบที่ Set50 U14 เคลื่อนไหวอยู่ประมาณ 4 วันทำการนะครับแนวต้านยังเป็นบริเวณเดิมๆครับ 1,040 1,045 จุดแนวรับ 1,030 1,025 นะครับเนื่องจากตอนนี้ระดับตัวของ Set50 U14 ราคาอยู่ตรงกลางนะครับเพราะฉะนั้นรอจังหวะในการขึ้นไปทดสอบแนวต้านไม่ผ่านค่อย short หรือจะมา long กันบริเวณแนวรับก็ได้นะครับและอีกหนึ่งสินทรัพย์ก็คือทองคำครับจังหวะวันนี้ 1,299 เหรียญนะครับตามกราฟที่ปรากฏอยู่คุณผู้ชมสามารถแนะนำนะครับรอจังหวะที่จะมีตัวเลขเศรษฐกิจประกาศออกมากดดันราคาทองคำช่วง night session นะครับอาจจะมีโอกาสให้ได้ไปเปิด long กันโซนบริเวณแนวรับที่แข็งแกร่งพอสมควรนะครับตั้งแต่ 1,290 1,280 เหรียญหากลงไปแล้วรับอยู่ยังคงมีโอกาสในการเข้าไป long position สั้นๆครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกัน 1 กิจกรรมดีๆจาก Ausiris Futures นะครับเช่นเคยหาความรู้ในการลงทุนกันครับกับทางด้านของ Day Trading Strategy นะครับวันเสาร์ที่ 23 สิงหาคมนี้บ่ายโมงถึง 5 โมงเย็นกับคุณลุงฉลกนะครับสำรองที่นั่งได้ 026335299 ติดตามได้ที่เว็บไซต์ของ ausirisgroup.com ครับ คือภาพรวมที่นำมาประเมินกันนะครับเดี๋ยวติดตามภาวะตลาดหุ้นและกลยุทธ์ในช่วงของปรับกลยุทธ์นะครับตอนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ